ดื้ออินซูลินแก้ง่ายๆด้วยสามเทคนิคนี้ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่าดื้ออินซูลิน แต่จริงๆแล้วเนี่ยอินซูลินเนี่ยสำคัญกับร่างกายจริงไหม ถ้าดื้อแล้วจะแก้ได้ยังไง วันนี้มีคำตอบครับ คือร่างกายเนี่ยจะมีฮอร์โมนอินซูลินเพื่อทำหน้าที่เก็บกวาดน้ำตาลในอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยให้เข้าสู่อวัยวะภายในต่างๆ เพื่อให้ทำงานปกติ แต่ถ้าเกิดร่างกายเนี่ยดื้ออินซูลินก็คือการตอบสนองกับอินซูลินน้อยกว่าปกติ ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงทำให้เป็นไขมันพอกตับไขมันในเลือดสูง อ้วนพุงพุยตามมา คราวนี้เนี่ยถ้าจะถ้าเกิดเราจะแก้ที่สาเหตุแบบได้ผลจริงๆ ก็จะใช้สมุนไพรกลุ่มลดน้ำตาลกลุ่มลดไขมันในเลือด ร่วมกับใช้เทคนิคปรับสามอย่างนี้ด้วยกัน อย่างแรกคือการงดน้ำตาลทุกชนิดสังเกตง่ายๆ อะไรที่กินแล้วมีรสหวานเนี่ยก็ให้งด รวมถึงอาหารที่เรารู้ว่ามีน้ำตาลทุกชนิดเลย รวมถึงผลไม้หวานด้วย อย่างที่สองคือการทานแค่สองมื้อ ก็คือเช้ากับเที่ยงให้เสร็จก่อนบ่ายโมง จากนั้นงดอาหารทุกชนิด สิบหก ชั่วโมง เรียกว่าทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด นั่นแหละครับ อย่างที่สามคือการนอนมากกว่า หก ชั่วโมง หลับก่อน ห้าทุ่ม ก็จะทำให้ฮอร์โมนความเครียดเนี่ยไม่ออกมา เรียกได้ว่าถ้าเกิดเราทำครบตามเนี่ยทั้งสามอย่างเนี่ยรวมถึงการกินสมุนไพรกลุ่มลดน้ำตาลลดไขมันในเลือด ภาวะดื้ออินซูลินก็จะหายขาดได้ง่ายๆ ยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากครับ